ปลายพร้าวศูนย์หกเรียกคนพร้าววสองเปลี่ยน ให้คนพร้าว ช่วยเฉียงดูว่าลายที่ทุ่มลงไปแล้วอ่อนหรือแก่เปลี่ยน ทีนี้ทีนี้โบโจบหลังเจียงเล่ พอเจียงเซ็ตวอลบขึ้นไป คนพร้าวศูนย์หกเรียกปลายพร้าววสอง คนพร้าวรายงานว่าลายที่ทุ่มลงมาแล้วเบงวอสองเปลี่ยน ยังเป็นบอส ยังตั้งเป้คนค่ะผมอยากจะถามคุณว่าคนนี้เป็นเรือนหรือไม่ อะไรนะถามว่าเป็นเรือนหรือไม่ เป็นเรือนอะไรอ่ะคือแบบว่ายังอยู่บนเรือนกับพ่อกับแม่เพราะว่าออกไปยกกองทีตรงเรือนมังแล้ว มาบายแรงกูแลใต้ตองกันนี่ ชอบไปแรงหนักหน้ากับแรงกลาง ห่านเริ่มแกจังกูใจไปเจอก๋วยเตี๋ยวได้แกบมาพอเลย แต่ว่ามึงใจกูแกบ มึงว่าเปลือกว่าน้องเอาก๋วยเตี๋ยวอ๋อที่แกบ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  มันว่าแกบเออพี่กลัวมันในแกบถุงนึงนะ ถ้ามันใจตุ้งแล้วจงให้กูกูพามันตึงจงให้มึงนะ กูเห็นกลมกลมกุนกุนบนรถเบิดเบิด หยิบเขาคนนึงปรุงดังวิ่งอย่างนั้นเนี่ย มึงกินก่อนนึงกูยกตุ้งเตะใส่ปากออกต่างอู้เป็นพวยเลย กลับไปตึงบ้านไว้นอนในบายอิดเรา ใช่เมียมจุดตัดยางหลงกู ขาบหรือไม่ใช่ผม ข้าวไก่ตองตาย คนกับทำไม คือแบบว่าผมเนี่ยพวกแกนี่โยกโยเสียเวลาเนี่ย ฉันถามพวกแกว่าพวกแกจะถอดแก้แหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้หรือเปล่า ฉันไม่มีเวลาคุยกับแกหรอกออกไป หยัดแหมกันนั่นแต่งตายโอ้มเหรอ ใช่หนูว่ากูยองหยัดแหมมึงเจอกูนะกว่าปะมึงเหงา กูก็ไม่หยัดแหมมึงโยมาบันนี้กว่าปะมึงเจอกูถ้าคนยิ่งงามบอกแกป้าหมดก้าวห้องน้ำใจได้ได้ ใช่บรูไม่มันปิดตูใจร้อนนั่นเลยโอ้จริง แล่ได้เปลือ ชาดเปรต การที่พวกแกโยกย้อยอย่างนี้แสดงว่าพวกแกเนี่ย ไม่อยากที่จะ ถอดแก้แหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ในเมื่อพวกแกไม่ถอดแก้แหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้แสดงว่าพวกแกไม่เชื่อ ในเมื่อพวกแกไม่เชื่อเราจำเป็นที่จะต้องทดสอบกำลังกัน ทดสอบกำลังใช่เพื่อที่จะให้พวกแกรู้ว่าฉันเป็นลูกสาวของเทพรักษ์จริงหรือไม่ สำหรับฟ้าหญิง ฉันจะต่อสู้กัน ถ้าหากว่าฟ้าหญิงแพ้ แค่แหวนเงินทองเป็นของฉันตกลง และถ้าคุณแพ้ ฉันยอมเป็นทาสฟ้าหญิงตลอดชีวิต สำหรับผู้ชาย แต่ฉันแพ้ฉันยอมเป็นเมียพวกแกทั้งสามคน
ที่นี่คือนครช่องลม ซึ่งมียักษ์อัศกันเป็นประมุข เมียรักของมันได้จบชีวิตไปแล้ว ทิ้งไว้แค่เพียงพยานรัก ซึ่งสวยน่ารักเหมือนกับชาวมนุษย์ เธอผู้นี้มีนามว่าแสงอัคคี เช้าวันนี้แสงอัคคีปูนแก้วและเปียก ขึ้นมาพบกับจอมยักษ์อัศกัน และจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันบ้าง ติดตามในนิยายของเราตอนต่อมาครับ เจ๊กแล้วมาถึงเมืองมินหอรือบุรินทร์เรศ จอมมันมาดบ่ผิดกระดิษซะ โรงนาครช่องลมที่ทุดอุดมพร ประชาคนเป็นมาเรเมื่อหน้าทั่วธานี เมืองยักษ์มีลักแรงเหมือนหน้ากำแพงเพชร ปราสาทเจ็ดร้อยยอด มองและโซ